พามาร้านขายต้นไม้ที่ไม่ได้มีแค่ต้นไม้
เอ๊ะมีอะไรนะ
แต่ที่นี่มีของอร่อยซ่อนอยู่
ไอ้เจ้าเนี่ยนะที่ว่าอร่อย
ไม่ใช่ไอ้เจ้านี่ก็ทีเด็ดเลย
แต่
รอดูท้ายเราอยู่กันที่สวนกลิ่นสุคนธ์ร้านลับที่เปิดมานานกว่า
เรา อืม
สิบเจ็ด ปี
แก
เปิดตั้งแต่ตอนฉันอายุ สิบแปด ตอนสาวๆมาบ่อยที่นี่เขาเด็ดมาก
สเต็ก ว่า
แล้วทำไมใบไม้ร่วง
มันคนละเด็ด
ผ่านมาหลายปีรสชาติเด็ดดวงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเมนูอีกเพียบถ้าสั่งครบ
และ
สองร้อย ที่นี่เขามีส่งฟรีตัวเมืองด้วยนะ เขามีสะสมแต้มด้วยนะ สองร้อย บาทได้หนึ่งแต้ม ครบ สิบ แต้มแลกสเต็กได้หนึ่ง ของอร่อยบรรยากาศดีแบบนี้ห้ามพลาด
จาน
หรือถ้าใครเหงาแวะมาหาน้องเต่า
เลย
หรือว่ามาคุยกับไอ้เจ้านี่ก็ได้นะ
หวยออกอะไร
หวยออกอะไร
หวยออกเลขอะไร
อะไรนะ
หวยออกเลขอะไร
อ่าโอเค โอเค
หวยออกอะไร หวยออกอะไร
ศูนย์สอง
อุ้ย